สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สาววาริน Finland ค่ะ ทักทายกันเช่นเคยอยู่ในป่าวันนี้วันหยุดของสาววารินจ้ะ นอนอิ่มๆพี่น้องเอ่อตื่นสวยๆบัดนี้แดดมีเนาะจ้ะ ฝนบ่ตก เขามาส่องเมืองเห็ดในป่าจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เห็นไอ้เห็ด เห็ดมันปูจ้ะ <laughs> มาเบิ่งจ้ะเห็ดมันปูยามนี้เป็นแนวนี้ อันนี้ขึ้นใหม่ได้นี่พี่น้องนี่ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยจ้ะ ที่จริงมันเบิดยามมันล่ะเด้พี่น้องเบิดยามเห็ดมันปูแล้ว แต่ขึ้นมางามๆเสย ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย ที่จริงมันเบิดยามเห็ดมันไอ้ดอกมันปูเลยที่จะเห็ดเห็ดอะไรนะเห็ดมันปูเห็ดดอกมันปู ที่จริงมันเบิดยามมันไปแบบ โอ้ยโดนอะไรเด้พี่น้องแต่ว่านี่มันมาขึ้นใหม่ ช่วงที่มันได้น้ำว่างหันนะจ๊ะมันเลยมาขึ้นใหม่นี่นะ เนี่ย โอ้ย เห็ดมันปูมาขืนยามนี่งามงามจ้ะ งามมากเลยเนี่ย มาขืนยามนี่ ช่วงใหม่ๆสะแถกยังเทื่อกะ น้อยๆยังเทื่อกะบ่ได้งามเลยจ้ะ แต่แต่หน้านี่งามเสย เด้องามดอก ดอกเป็นตะกินน่ะนะดอกมันแสบมันเป็นตะแสบมันสวยน่ะนะ ดอกมันแบบจังไดล่ะบอกบ่ถูกมันสะอาดสะอ้านน่ะเอ้ย มันสะอาดสะอ้านเบิ่งติล่ะ เป็นตะกินน่ะนะ ได้แล้วได้เมนูหนึ่ง ได้แล้วหนึ่งเมนูสาวลิน นี่ล่ะผัด ผัดเห็ด เห็ดมันปูนี่ล่ะพี่น้อง ตำบักพริกกระเทียมลงไปผัดหอมๆแล้วก็ เอาเห็ดมันปูลงไปใส่เนาะจ้ะปรุงรสคล้ายๆผัดกะเพรานี่ล่ะ อยากใส่กะเพราก็ใส่บ่ใส่ก็แล้วหรือจะใส่ใบโหระพาแทนก็ได้จ้ะเมืองนอกมันหากะเพรายากเนาะ แต่ว่าไอ้ถ้าเป็นใบ ถ้าเป็นใบไอ้โหระพาน่ะมีขายอยู่เรื่อยๆอยู่นำตามช็อป มีตลอดแต่ว่ากอน้อยกอใหญ่ก็อีก เรื่องเลยจ้ะแต่ว่ามีขายตลอด แต่ผัดกะเพรากะเพราน่ะมันเป็นแบบ ผักเมืองไทยเนาะ มันมันบ่ค่อยมีดอกจ้ะนำห้างที่ตั้งขายนะ แต่ว่าโหระพาน่ะมีตลอดอีหลีใบโหระพา ใบน้อยใบใหญ่กอน้อยกอใหญ่ก็แล้วแต่ยามมันนะจ๊ะ บางเทื่อยามมันแบบว่าเป็นหน้าร้อนจังสิกอมันก็สิใหญ่ๆแน่นะใบโหระพาเด้ ยามหน้าหนาวก็สิกอน้อยๆจ่อยๆต้นจ่อยๆนะจ๊ะ เนี่ยอยากใส่ โหระพาก็ได้ที่จริงผัดน้ำมันหอยก็แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องผัดอันนี้ ผัดเห็ดนะธรรมดาน่ะ บ่ต้องปรุงหยังมากมาย เผ็ดๆหอมๆนัวจักหน่อยราดข้าวเนาะไข่ดาวจักฟองหนึ่งก็อู้ยแซ่บแล้ว รู้แล้วอาหารน่ะ กินหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ สาวลินมาส่องเบิ่งอันเห็ด หัวแดงจ้ะ สงสัยสิเบิดยามอีหลีแหละพี่น้องเงียบๆตอนนี้ เห็ดเผิ้งหัวแดงเงียบมากเลย เห็ดเห็ดดำก็ยังบ่พอจักดอกป่านี่ แต่ละป่าก็เห็ดก็บ่ได้มีทุกป่าเด้จ้ะเห็ดดำป่านี่บ่พอเลยจ้ะ คิดแต่ว่าป่าเห็ดดำหาไสก็ได้ยามมันบ่แม่นเด้จ้ะ บางป่าบ่มีเด้อจ้ะป่าหลายโพดแต่ว่าบ่มีเห็ดดำให้เก็บ มันแล้วแต่ป่าอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย ป่านี่มันบ่แม่นว่าทุกป่าจะต้องมีเห็ดแบบนั้นแบบนี้ว่าแต่ย่างเข้าป่าเด้ บางป่าก็มีเห็ดอันนี้บางป่าก็บ่มีเห็ดอันนี้เงียบไปเลยมีแต่ป่าบ่มีเห็ดก็มี <laughs> แปลกๆเลยเมืองฟินแลนด์ บ่แม่นทุกป่าสิมีเห็ดเนาะ อุ้ยงามคัก งามคักจ้ะ สวยมาก อืม สะอาดสะอาดมากเลย มันน่ากินนะนะพี่น้องเบิ่งทีละมันเป็นแต่แบบเฮ็ดกับข้าวนะเป็นแต่แซ่บอะนะ เห็ดผึ้งหวาน โอ้ยอันนี้รอยทากกัดพี่น้องเห็นบ่ รอยทากกัดมัน อ่ะโอเคอยู่ได้ล่ะ นึกว่าสีใส่บ่ได้พี่น้องขายังแน่นอยู่เลยจ้ะ ขาเห็ดยังแน่นดีๆอยู่เลยเนี่ย แข็งโป๊ก อืม มึงพามึงเนาะ พามึงเป็นแนวไหน โอ้โอเคอยู่นะ ตรงนี้มีหนอนนิดหน่อยเนี่ยเนี่ยแค่นี้ เอา เอาเอานึกว่านิดหน่อย เอาพอได้อยู่พอได้อยู่ เห็ดดำเป็นบ่พี่น้องเห็ดอีหยังน้อนี่ สีมันจืดมันก็เลยแบบมองยากเนาะ สาวลินว่าคือเห็ดดำแต่ได้ล่ะแม่นคักๆเลย จ้ะ แต่ว่ามันคือสีจืดๆซีดๆวะ สาวลินว่าเห็ดดำเลยนี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งซอยกันเด้ แต่ว่าสีมันก็จืดแท้น้อนี่ อ๋อมันคือลื่นเด้นึกว่าทาก นี่ เห็ดดำบ่พี่น้องสาวลินว่าแม่นเด้ แต่ว่าสีมันหันซีดนะเนี่ย อืม เนี่ย สาวลินว่าจังได๋ก็เห็ดดำจ้ะ แต่ว่าหน้ามันซีดมันโดนฝนหลายมันได้ซีดเนี่ยเห็นบ่ที่จริงมันสิมันสิเป็นสีน้ำตาลกว่านี้นะนะเนี่ย อืม สีน้ำตาลมนๆน่ะนะนี่เห็นบ่ มันโดนน้ำหลายเป็นแนวนี้ หนอนกิน หนอนกินขาก่อนตลอด สวย